วัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทยที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพื่อเยี่ยมชมความงดงามกันจำนวนมาก โดยช่วงนี้ตรงกับช่วงวันชาติจีน และชาวจีนออกเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางนั้นทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวณบริเวณท้องสนามหลวง และพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันมีรถบัสพานักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทีมข่าวใช้โอกาสนี้สอบถามความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวชาวจีนในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เด็กชายชาวจีนคนนี้ตอบคำถามผ่านญาติที่เป็นคนไทย โดยยอมรับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมรถบัสนำเที่ยวไฟไหม้ทำให้รู้สึกกังวลใจไม่กล้าที่จะใช้บริการรถโดยสาร โดยเฉพาะรถบัสเก่าที่มีอายุการใช้งานหลายปี แต่ส่วนตัวก็ยังเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะคนไทยมีชีวิตเรียบง่ายเป็นมิตรทำให้รู้สึกปลอดภัย
感受到了非常多的风土人情。那泰国人对我们中国人还非常友好。
เออ เพราะว่ามาเที่ยวที่นี่คนไทยก็เออ ใช้ชีวิตแบบ freedom ดีอิสระ เออเรียบง่ายแล้วก็เขาชอบ ที่นี่ก็คือคนไทย เอ่อ มีความเป็นมิตรดีอะเออก็คือเขารู้สึก ปลอดภัยครับ
เรื่องการเดินทางสะดวกสบายไหม นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าขณะนี้กระทรวงการท่องเที่ยวมีมาตรการดูแลความปลอดภัยในภาพรวมของนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่อยู่แล้วพร้อมกับประสานงานกับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเพื่อดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในระหว่างที่เดินทางเข้ามาพักอาศัยในประเทศไทย